สวัสดีสำหรับวิดีโอนี้ขอจะมาสอนวิธีการในการแยกเสียงห้องออกจากดนตรีบอกง่ายๆก็คือการเทดคาราโอเกะที่เหลือตั้งแต่เสียงดนตรีเสียงคนห้องสิบบมีคลิกบกพะะ่พอเทัศนคลิกก็สา่ารมาที่ไตแล้วเดี๋ยวไปบังน้ากันเนอกว่าเนเฮดแนวใด ขั้นตอนทำอิดแมนให้ทุกคนเขาไปที่เว็บไซต์ vocalremover.org ซึ่งเวลาเขาเขามามันจะมีหลายหัวขอที่ให้เขาเบ่งหัวขอทําอิดคือ vocalremover ก็คือการแยกเสียงออกจากดนตรีออกจากเพลงแล้วก็จะมีส่วนของ f i t h s h a n g e r ก็คือการแบบปรับเสียงหน่อยเสียงใหญ่เป็นปรับขี้เป็นลักษณะแบบนั้นแล้วก็ tempo s h a g e r audio cutter ก็คือการกัดตัดเสียงนั่นแหะ มีนันมีนี่หลายอันเนาะมีและคอร์ดเสียงนาแลวกาอื่นๆมือนีเขาจะมาสอนแต่วิธีการในการตัดเสียงออกจากดนตรีสม่เท่าไดไง่ายๆส่วนอื่นๆทุกคนก็ลองเอาไปใส่งานเบ่งขั้นตอนทาอีทแมนหลังจากที่เฮาขามา Vocal ค e m o v e r ตัวนี้แล้วแมนให้เฮาไปเลือกเพลงที่เขาจะเอาเขามาแยกเสียงกับดนตรีออกจากกันเนาะโอเคเขาเขามาที b o w s e m ม File ตัวนี้หรือว่าเขาอยากดึงเอาส่วนของไฟล์เพลงของเขาเขามาโหลดก็ได้ ซูว่าคอยดึงนี่มาเงเพลงตัวนี้ซอว่าอยากปลอนใครให้อ้ายเป็นเพลงของดอกหญา้าทินลำพรอนเิ่นห้องดนตรแหละเป็นเพลงมีกระแสแลวเฮาสิสีลองเอามาเห็ดเบิ่งเนาะยังบุทรกขออนุญาตสํเร็จนี่แต่ว่ามาก,ก่อนแหละโอเควางลงเลยปึ๊บหลังจากวางลงแล้วมันก็นกนสีอัปโหลดไฟล์ใส่เวลาบ่พอนาทีบ่ทึงนาทีสา ก็ขึ้นกับความไวของอินเทอร์เน็ตของเฮาคือกันหลังจากนั้นมันก็สิประมวลออกมาแบบนี้รอถามันโปรเซสโอเคหลังจากเรียบร้อยแล้วมันก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้ Track Time i ที่เฮาเห็นอยู่เทิงก็คือ Music ตัวที่2เกิดว่า Vocal หรือว่าเป็นเสียงห้องเฮาแหละมันก็สิแยกออกถ้าเฮาเปิดเสียงห้องนี่ขึ้นมันก็สิเป็นแบบให้เสียง้องนี่มีมีเสียง้องถ้าเฮาเอาตัวนี้ลงปึ๊บก็สิบ่มีเสียง้องเหลือแต่แต่เสียงดนตรีเดี๋ยวเรามาฟังเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใด นี okay, mm ่แต่ๆกันน้องอยากเอิ้นอายโอเคมันก็สิเป็นลักษณะนี้ในส่วนของเสียงฮ้องมันอาจจะแบบฟังแปลกๆแ,กแน่กยอว่ามันใส่เทคนิคอีหยังก็มันก็บ่ฮู้แล้วกสิคัดเอาแต่ส่วนของเสียงดนตรีอันออกมาแต่เสียงอาําฮ้องเฮากสิบ่ได้เอาแต่เฮาก็สามารถดาวน์โหลดได้เนาะก็มีอยู่วคถ้าอยากดาวน์โหลดเอาแต่เสียงก คลิกไซอูบอลน,นี่ปุ๊บมันก็สิดาวน์โหลดให้เฮายูนี่ถ้าเฮาเซวต์ดนตรีกับคลิกไซอูบอลดนตรีนี่ปุ๊บมันก็สิขึ้นมาแบบนี้แล้วเข้าลองฟังเบิง่งโอเคมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะเสียงเพลงบ่ไเ้ียนเลยมีแต่เสียงดนตรีถ้าใครอยาก เลกคอร์หรือคือว่าอยากจะากโคเวอรอยากขอ,องเพลงยังสิก็สามารถเทดใด้คือกันในส่วนของอเครื่องมือคาราโอเกะเล c คอรตัวนี้เข้ากับครีเอทซองก็คือเอาเพลงของเฮ้าทีดาวน์โหลดบอกีเนาะสมุดโตัตืตบอกีนี้ดึงเข้ามาปุ๊บอ่ะหลังจากดึงเพลงนี้เข้ามาเหยียบหอยเข้าก็สามารถกดเลกคอร์ดแล้วก็ฮองเพลงนี่ได้เลยอ่ะสมุิว่าเพอิลอง ขื่นบ่เป็นมันเป็นขี้ผู้หญิงขึ้นบ่ได้เนาะก็สิเปาาาน็นลักษณะนี้สู้เราข,ขอา่อยเว้าก็ซื่อเอาสวัสดีทุกคนเนาะนี่กำลังเป็นเพลงของทินลำพอนเป็นเสียเพลงวาอย่างบ่อนไ,ไอ้อายอ่ะสุบประุดสเนียเ์เขาก็กดกดะดิ่นเบิงกดะดิ่นมันก็นสิมาอยู่ระหว่างนี้เนาะฟังเบิงสวบบัสดีทุกคนเนาะนี่กำลังเป็นเพลงของทินลำพอน เป็นซื้อเพลงมาจากปอนไข้ายสังเกตว่ายูแท็กตัวลุ่มตัวนี้คือแท็กเสียงของฮาวบาแท็กเครื่องเป็นแท็กดนตรีเนาะแล้วเขายังสามารถที่จะเพิ่มเสียงดนตรีได้เสียงเพลงขึ้นได้คือถ้าเราอยากเพิ่มเสียงขึ้นเสียงลงในส่วนของเสียงดนตรีด้วยเสียงหองก็สามารถเพิ่มยูทิบลรูมตัวนี้เนาะคันเอาเสียงอ่าส่วนของตัวแท็กตัวนี้ขึ้นเสียงดนตรีมันก็สีดังแห้งทินลำพอดเป็นซีเพลงมาจากปอนถ้าเอา v o c อลงมันก็สี คอยเสียงบอกออบอก,ก็สิค่อยเว้ง่ายๆแล้วก็ยังมีส่วนของโตวอยซ์ซิงนี่ถ้าเฮาห้องซ่าห้องไว้มันก็อาจจะซิงเสียงให้สวยในระดับนึงก็ลองไปเฮ็ดกันแล้วก็ต่อมาແມ່ส่วนของการมิกเสียงนี่แหละอยากเพิ่มเบสเพิ่มอย่างให้มันก็เพิ่มอยู่ระหว่างนี้แล้วก็ยังมีโตรีเวิร์เสียงเสียงก้อ,นน f, อง,อง,องหรือว่าเสียงสะท้อนเฮาก็สามารถใส่ให้มันได้มีหลายแบบให้เฮาเลือกถ้าสมว่าเฮาเียบห้อยเฮาโอเคกับมันเฮาก็เพียงแต่กดเซฟปึ๊บ มันก็สิรวมกนรห้แล้วก็จ้าวโหลดให้เข้าอยู่บอนนี้เข้ากับเปิดแล้วก็ฟังได้สรุปแล้วเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ใส่งานง่ายขอแต่ว่ามีอินเทอร์เน็ตก็สามารถใส่ได้จบในโปรแกรมเดียวเลยสามารถแยกเสียงกับดนตรีออกแล้วก็สามารถที่จะโคเวอร์เพลงได้หนีได้เลยมันช่วยให้การทีเบียงเข้าง่ายขึ้นแต่แน,น,น่นอนแหละนอกมันก็เป็นโปรแกรมพผื้นฐานในการเริ่มตน้นถ้าเข้าอยากยุกระดับสเกลขเข้าขึ้นไปอีกกั่สิเป็นโปรแกรมอื่นๆที่ เราอาจจะใส่เขาในการอัดเสียงของเราแต่สำนีเขาว่าเรื่อๆสำหรับการเ h โคเวอร์ลง YouTube หรือว่าห้องมวนๆของเราโอเคนนาะนี่ก็คือทั้งหมดที่เฮาเอามาแนะนำกันฝากทุกคนติดตามในวิดีโอตอนต่อไปทุกการติดตามและการแทรเป็นกำลังใจที่สำคัญไ like, รสำหรับข่อยถ้าจะคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ในเด้อ